สวัสดีครับพี่บอล ธีรวัฒน์ พึ่งทองนะครับสำนักข่าวไทยอสมทนะฮะวันนี้อยากจะมาเชิญชวนน้องๆนะครับมาร่วมกันสร้างสังคมมาร่วมกันสร้างจิตสาธารณะนะฮะบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆให้กับเมืองไทยของเราได้น่าอยู่จริงๆแล้วเรื่องของการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนี่ย มันมีหลากหลายเรื่องราวที่กว้างมากนะฮะปีนี้เนี่ยอยากเชิญน้องๆให้สามารถที่จะทำโครงการที่เป็นสาธารณประโยชน์แล้วสามารถที่จะต่อยอดไปได้จากแต่ก่อนที่เราเคยทำระดับชุมชนนะฮะปีนี้เราจะขยายกันออกไปให้มันกว้างออกไปในระดับประเทศนะฮะที่น้องๆจะสามารถแสดงผลงานให้ทั้งประเทศของเราเนี่ยสามารถที่จะมีสังคมที่น่าอยู่ด้วยกันได้ไม่ว่าจะเป็นหลากหลายเรื่องนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ตามเรื่องของสุขภาพอนามัยก็มีนะฮะแต่ว่าพี่บอลอยากจะมาแชร์ไอเดียพี่บอลเห็นว่าเรื่องของวัฒนธรรม เป็นสิ่งที่ณ ยุคนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปแต่น้องๆครับวัฒนธรรมและความแตกต่างของวัฒนธรรมในเมืองไทยของเราเนี่ยมันมีหลากหลายที่อยู่ร่วมกันแต่ในขณะเดียวกันแล้วถ้าน้องๆติดตามสังคมสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเนี่ยน้องๆจะเห็นครับว่ามันมีความแตกต่างที่บางกลุ่มเอาข่าวปลอมเอาการบิดเบือนทางวัฒนธรรมเนี่ยมาโจมตีกันน้องๆลองคิดดูนะฮะว่าเมื่อเราอยู่กับเพื่อนที่เขามาต่างชาติต่างศาสนาหรือว่าต่างภูมิประเทศของเราเนี่ยมาอยู่รวมกันแต่เราเข้าใจวัฒนธรรมของเพื่อนๆเราผิดหรือเพื่อนๆเราเข้าใจเราผิดในสิ่งที่เราอาจจะศรัทธาหรือว่านับถือหรือว่าเรามีวัฒนธรรมอะไรต่างๆการใช้ภาษาต่างๆเข้าใจผิดกันมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่บอลก็เลยอยากจะลองแชร์ไอเดียกับน้องๆครับว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมว่าน้องๆจะมาทำโครงการอาจจะมารวมกลุ่มกันนะครับคิดในการทำสื่อผลิตสื่อที่สร้างความเข้าใจอันดีระหว่างการอยู่ร่วมกันที่แตกต่างวัฒนธรรมมันต่อยอดได้เยอะมากน้องๆฮะมันเกิดความยั่งยืนได้การท่องเที่ยวก็เป็นวัฒนธรรมศิลปะประเพณีภาษาอาหารของกินโหเยอะแยะมากมายที่น้องๆเนี่ยจะสามารถรวมกลุ่มกันทำสิ่งเหล่านี้ให้มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะฮะก็สิ่งที่อยากจะให้กำลังใจน้องๆนะครับพี่บอลจะพูดเสมอๆแล้วก็ในทุกๆปีที่มีโครงการมาตลอดนะฮะว่าการทำความดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่เราทำไม่ต้องคิดว่าหลังจากที่เราทำไปแล้วจะมีใครเห็นเราทำหรือเปล่านะฮะหรือว่าผลมันจะออกไปมากหรือน้อยแค่ไหนขอแค่เริ่มจากตัวเราคิดที่จะทำดีแล้วลงมือทำในสิ่งนั้น นั่นเท่ากับว่าสิ่งนั้นแหละเรียกว่าเป็นความดีอย่างแท้จริงโดยที่ไม่ต้องหวังผลใดๆตอบแทนเลยนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำลงไปแล้วนะครับอาจจะยังไม่ได้เห็นผลอะไรเป็นรูปธรรมมากนักหรือไม่ได้มีอะไรตอบกลับมากับเราไม่ต้องห่วงนะครับวันหนึ่งนะฮะเมื่อปิดทองหลังพระเรียบร้อยแล้วทองล้นจะมาอยู่ที่หน้าองค์พระนะฮะอันนี้ก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานั้นทำความดีกันต่อไปนะฮะเชิญชวนน้องๆนะครับทุกๆคนเลยนะครับตั้งแต่อายุ 15 ถึง 25 ปีมาร่วมกันส่งโครงการเข้าประกวดนะครับจิตสำนึกรักเมืองไทยน้องๆเข้าไปนะครับทาง www.จิตสำนึกรักเมืองไทย.com หรือว่าจะเข้าไปทางแฟนเพจจิตสำนึกรักเมืองไทยก็ได้นะครับและน้องสามารถที่จะเข้าไปสแกน QR code เพื่อที่จะโหลดใบสมัครนั้นนะครับมากรอกใบสมัครให้เรียบร้อยโครงการต่างๆที่น้องๆทำก็อาจจะเอาไอเดียของพี่บอลเนี่ยไปลองพิจารณาดูก็ได้หรือว่าเอาไอเดียของพี่ๆคนอื่นที่เขาแนะนำนะครับไปต่อยอดก็ได้อย่าลืมนะครับเป็นโครงการที่น้องๆเนี่ยคิดแล้วสามารถต่อยอดอย่างยั่งยืนในระดับประเทศของเราและที่สำคัญต้องเป็นโครงการที่ทำได้จริงด้วยนะครับฝากน้องๆเชิญชวนเขาเข้ามาเยอะๆครับ จิตสำนึกรักเมืองไทยนะครับโดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับร่วมคิดร่วมทำสร้างสรรค์สังคมไทยครับ